นายสมชายคุ้มทรัพย์ ประธานเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชนอำเภอชุมพวง พร้อมด้วยสมาชิกเครือข่าย ร่วมกันดำเนินกิจกรรมเอามื้อสามัคคี หิ้วปิ่นโต แบกจอบ ถือเสียม พลิกแผ่นดิน ในวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชน แปลงของนางสมบัติทองซา บ้านตูมหวาน หมู่ที่ สิบ ตำบลตลาดไทร อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นแปลงครัวเรือนต้นแบบเข้าร่วมโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับงบประมาณสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา ขนาดพื้นที่ หนึ่ง ไร่ กิจกรรมที่จัดขึ้นประกอบด้วย หนึ่ง การปลูกป่า สาม อย่างประโยชน์ สี่ อย่าง โดยการช่วยกันลงแรงปลูกพืชยืนต้น อาทิ ยางนา ส้มโอ มะยงชิด มะขามเทศ เป็นต้น สอง การห่มฟางคลุมดินบริเวณโคนต้นไม้รอบๆแปลง เพื่อเป็นการรักษาความชื้นที่ผิวหน้าดิน ให้ต้นไม้ใช้ประโยชน์ในการดูดซับแร่ธาตุได้ง่ายขึ้น สาม การทำความสะอาดบริเวณรอบๆขอบสระคลองไส้ไก่ เพื่อป้องกันโรคพืชและศัตรูพืชที่แฝงมากับวัชพืช สี่ การทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพจากต้นกล้วย สำหรับเอาไว้ใช้ภายในแปลง เพื่อลดต้นทุนการผลิตและหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี ในการนี้ นางสาวเพ็ญโฉมศรีศาสตร์ พัฒนาการอำเภอชุมพวง มอบหมายให้นายพงษ์พัฒน์เคนทวาย และนายภูชิตบูรพาชัชวาล นักวิชาการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชุมพวง เข้าร่วมสังเกตการกิจกรรม และชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนโครงการให้เป็นไปตามขั้นตอนการพัฒนาที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนด เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการเป็นศูนย์เรียนรู้ที่มีชีวิต สามารถขยายผลความรู้ไปสู่ชุมชนข้างเคียง เกิดเป็นโมเดลการพัฒนาแบบเอื้ออาทรต่อมนุษย์ด้วยกัน และดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไปควบคู่กัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เย้